สวัสดีครับพี่น้อง เอ้า นี่เฮาสิพาก่อนกลับนะครับก็สิพาไปชมสวน เบิ่งสวน เอ้าว้ายตัวกันดอกเว้ย
แพ้แล้วแพ้แล้ว เข้าไปทางผีปะแล้วเขาจะกองกองไปคุณเนาะ มาเสียเนาะ
แม่นครับโอ้เพิ่นปลูกต้นไม้
เออข้าไปกินบอก ทุเรียน
สิพาไปบีบบักทุเรียนเบิ่งผมบีบมา3มื้อ ยังแก่นคือเก่า
บรรยากาศยังดีที่เก่าอยู่
โอ้ย
มีบักทุเรียนบัก เงาะบักลำไย หัวแม่ต้นนี้กันนะแต่ว่ามันเข้าไปยาก
คันฉีดยาดีๆนี่โอ้ยได้กินเบิดเด้อนี่ จืนแฉะชุ่มฉ่ำ
ทุเรียน มีหน่วยหนึ่งที่อยู่ใต้น่ะ ไอ้แม่นมันนี่ว่า
พี่แม่นเอาไปแล้ว
แต่ว่านี่ท่านดิ นาจิตาท่านดิซี
อุ๊ย มันไอ้นี่แล้วดิ
ใช่
หนามมันดำแล้วเขาไอ้ ในคลิปเพิ่นบอกว่าให้ตัดไปไว้ได้แล้ว
หนามดำแล้วก็ไอ้หนามเป็นสีน้ำตาลเออแล้วก็เอียงก็ไอ้ห่าง
ดากมันบ่ นี่สิบ่ปกๆหรอบ่มันเคาะกันเลย นี่พอกินเลยเด้อนี่ นี่ รวมแล้วนี่ อุ้ยหลุดขวนเพิ่นซะล่ะ พี่น้องเอ้ย มัก
ตอนนี้ถ้าวันนี้เขาจะขายอันมาขายเลยโล80ตัวนี้
ทุเรียนเพื่อนทุเรียนที่เขาปลูกเองนั่นเนาะ
ไม่รู้อ่ะ พี่น้องว่า
โอ้นี่ดากมันยังบ่คนอยู่
ตาตีไป แล้วเพิ่นเบิ่งอีหยังอีกเกาะเพิ่นเบิ่งอีหยัง
โอ้จักเด้อ
เวลาอยู่เทิงต้นเฮาก็บ่รู้ว่าอยู่ต้นน่ะเพิ่นเบิ่งแบบใดเนาะ
ใครแต่ไอ้ซุ้มอยู่ในแพ็คได้บัดนี้
จังจะ จังจะฮู้ว่ามันเป็นมันสุกหรือบ่สุก แต่ว่าเวลานั้นเฮามีแต่ไปซื้อเพิ่น
เนี่ยหมูอันนี้พูนี่ไหม
เนาะ
บังเดียวคือสิ บักเคี่ยเครื่องกิโลน่ะ ไปพี่น้องไปหาบักงอกินดีกว่า โอ้ย ข้านไปเฮ็ดงานแล้วล่ะ บักเงาะ บักแงะ บักลำหยอกลำไยพี่น้อง มีให้กินเบิด ว่าแต่ไอ้มานะครับ อยู่สูงได้ปะนี่ ตัวสิได้กินพุ่น หมากลำไย บักเงาะ บักแงะ เม็ดร่อนดีดีพี่น้อง โอ้ อยู่สูง บ่ได้กินดอกนี่ สิไปกินหมากลำไยแล้วปะนี่ ซุ่มสิได้กินนี่เนาะ ชมสวนเกษตรกร เกษตรกรตัวอย่าง ดีแท้นี่ เบิ่งต้นบักทุเรียนเพิ่น เพิ่นสิคิดว่าสิเป็นหมากได้เนาะ ทุเรียน ก็คือว่าล่ะวะ คันดูแลดีกะเป็น มีแต่เฮา ต้นอิหยังนะ ทุเรียนกำลังปลูกนะครับ โอ้ นี่เพิ่นแต่งกิ่งบักเงาะ เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็แต่งกิ่ง ปีหน้าก็สิสนั่นเลย โอ้ นี่บักพร้าวน้ำหอม เจ้าของเพิ่นอยู่บ่เนาะ โอ้ มันเต็งดีขนาดพี่น้อง โอ้ ครับ มันไปอ่อนบักพร้าวเพิ่น เบิดหั้นแล้ว ห้องน้ำ จะหักอุบัติเหตุนะ โอ้ย นี่ครับ ปลามัน ต้นหยังนอ อะโวคาโด บ่จักคือกันเด้อ หมากมัน ม่วงพี่น้อง มหาชนก ใหญ่เลย แก้ว ขออนุญาต ในสวนกานต์ชัย ต่อไปเพิ่นมีโครงการเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหยัง รีสอร์ทบ่ครับ ร้านอาหารแอนด์รีสอร์ท ให้พี่น้องมาพักมาอยู่ ผู้ใดต้องการพักผ่อนแบบบรรยากาศชิลๆ เนาะ มีเหล้า มีเบียร์ มีไอ้กับข้าวบ้านๆ อาหารปอกอาหารป่า ก็รอติดตามนะครับ เพิ่นว่าสิเฮ็ดรีสอร์ทอยู่ ก็ทำมาใช้บริการกับพ่อเพิ่นได้นะครับผม รีสอร์ท เพิ่นบอกชื่อรีสอร์ทอยู่ได้ อยู่ในโพสต์นะ ผมจำบ่ได้ เอ้า นี่พี่น้องก็ทางออก ถนนทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้เด้อ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ